ถือหัวมันสักลงหันเนาะมึงโดดมาแม่มึงหยังมึงคือว่าคนสิหัวอยู่ติ
อ้าวกูว่ามันเมาใบกระท่อมกูละส่วนมาก
เป็นตลกมันต้องดิ้นเด้
ดิ้นแบบใด
หวยเนี่ยหวยเนี่ยหวยเนี่ย ย้อนมาหยังเกิดอีกก็ได้
โยนขึ้นมาเอามาให้กูแล้วนะ
แม่มึง
เอ้ยผสมกูย่องมาหูจังเม็ดล้านก็ได้
กูว่าหลานบอกไง
ขายหน้าขายตาก็บอกง่ายเป็นบางง่ามเหมือนเด็กน้อยเนาะ
ย้อนมาหยังมูจะความเทิงเท่าเทิงบ่สดใส
สดใสเมียข้าวหยังอีกบ่เนี่ย
อันเขาข่มขืนผู้เฒ่านะ
เออมาบอกเป็นตายานแท้
โอ้ยอยู่ในบุรีรัมย์นี่ล่ะ
เออ
โอ้ยไม่ไงนั่นทั้งไหวทั้งวอน
มาจังไหนล่ะไม่ไงนั่น
โอ้ ยอย่าสีไม่ไงถอลาไม่ไงมีแขวอยู่สองเหล่มปะนะ
โจทย์มันมาจังไหนบัด
อยู่ตอนนี้เท่ายำยัง มึงมีแขวสองเหล่มกูสี่สองเทียพะนะ เอาเบิ่งเราไปสลด เอ้า เอ้าไปใส่
เอากูมีอยู่นี่สี่เหลี่ยมมันคมขืนอยู่ไส
เอ้า เมาให้ยำมาได้แข็งแรงใส่
ให้ก็ไม่ไฟสิไม่ทิมย่ำตายบ่ปอบ
เท่าพ่อตายแล้วก็ยังมักเสื่องอยู่
แต่มึงก็ยังซ่า สามผัวหรือตัวมึงตายเบิดตัวผัวมึง
หาแนวว่าเบาผู้น้องเพิ่นว่าหูก็ได้
เอานางนางเขามีหน้าที่มาบอกทูฟัง
นั่น
เอาโลดบ่นางก็เว้าได้ดอก
เอาข้าวไล่สำหรับเจ้าไม่ไงโอ้ยพ่อไงเข้าแหม
เอาอย่างอีกนะนี่ มันไปเอาบุญมันสแตกเราเมาติ
เราไม่ได้เมาเรา
มันเป็นหยัง
เราเล่นสู้
มันมีเมียน้อย
เอ้า
จากลักษณะอีเมียน้อยว่าบัด
โอ้ ยเห็นบักชาติ
โอ้สู้กูฟังหน่อยนี่
หัวงอก
โอ้เป็นจังไหนอีกอ่ะ
ใส่เสื้อหมอหอม
แขนสั่นหรือแขนยาว
แขนยาว
ส่งฝันชิวเติบอยู่ตัวละมึงเป็นจังไหนอีก
ทางในเป็นเสือมากระแรง นมยังงาน ฮะ
นักเมีย
เอ้ยฮะ
โอ้อีปอบมึงเอ้ยเถ่าจะตายยังใช้แพมเพิร์ดอยู่ บ้านกุ้มแม่บ้านบ้านท่าม่วงบ้านเนี่ย
กูแม่บ้านบ้านท่าม่วงเพิ่นใส่จังสี่ติหา
เออซุ่มมาผัวตายน้อยอันเหี่ยวมาอยู่
โอ้ตายห่า
นี่กูจะถามอย่างนึง
ฮะ
มึงจะเป็นเมียน้อยผัวกูอะ
ไผวะ
หลานกูว่านี่แล้ว
ไม่ไงเขาลืมบอก
ยังโลก
คอยฝัน
ฝันมันจะเป็นมาว่าฝันมาก่อน
ก็จะไปใช้ก็แต่งตัวดีแท้
โอ้ยลุงกับป้ามึงว่าสิบวชลูกกูว่าสิว่าไปเดี๋ยวกูขึ้นเดี๋ยวโดนหลานไปยักข้าวไปปวงผมแล้วก็มาไปลูกหลานไป
เดี๋ยว
ยังอีก
เอารถไป
ถ้ามีรถเดี๋ยวยางไปนี่แหม่คุณก็เรียกนี่แหม่
ขี่ไล่เกิดเป็นผู้เป็นคนมามีรถมีรา
ผมไปหลานแล้วก็มากูไปอยู่โดนกูสร้างมัน
เดี๋ยว เยาวราชมึงเป็นดาราออกรถเด้อ
เอามันไปท้ายหนังเลยเทละวีเทละหลายก็จะขี่รถขั้นบักไงผมแล้วมาเนาะเป็นนาเป็นตาตัวหลานกู
ดีละตัว
มันตะรถฟอร์ดเลยล่ะคันว่าเรียกว่ารถกระบะก็ได้
ขับดีเด้รถฟอร์ดอ่ะ
อืม
งี้งี้งี้
แกมันถือว่ามันเลียเชียงอ่ะ เสียงรถเมล์มันคือเสียงแมงภู ไป
มามาไปสิครับ
ไอ้เช่นขับก็ได้
ให้แม่ยายขับเอง
เล็กหน่อยให้เทียบเขาตรวจไว้ขับชี้มึงเนี่ย
เออ แม่ยายขับมันหอดไปไปมาหามามาขึ้น
เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไง
ฮะ
ค่อยจะตามคอย
แม่ยิ่ง
ไม่ยิ่งบ่นี่
เออ
ว่ามันนักพอกล้าม
โอ้ เอามา
มามาไปครับเอง
หยอกตะกันสูนี่
เออ
ยับไปบัด
ฮะ
ฮะ
ยับไป
เอาขึ้นสิได้ยับ
หนีกูบ่หวีดบ่อนี่
ฟาดมันไงปะนั่น
มึงเบิ่งโลดกกพักกระเดา
โอ๊ยนั่งบิดกันจังไหนเนาะ
มันบ่แม่นนั่ง
เจ้าบ่นั่งคาบเว้ย
หยัง
เออ
นั่งคาบบ่
เออ
เออ
นั่งคาบแบบไหนเช่น
นั่น สวดซ้ำน้ำมากอดทั้งแม่ยายทั้งหลาน
เนี่ย
กูเคยคิด
นั่งขาบบ่อได้บูจักเตรนี่
โอ้จัก
เบิ้งสิบอก
จะเฮ็ดเป็น
แค่แต่กู
โอ้ย ปัญญาอ่อน
มึงก็นั่งแหนบ่ ไปเร็วๆฟ้าวขึ้นนะเปียง
เหลือไปไป
เอาไม่ไงมันคือว่าไป
เก้าโมงนี่ไปแม่มึงถึงมึงบ่ยันน่ะ
เอาขั้นยานนี่ไปติ
ยันมันก็ไปต้นรถน่ะ
ไม่ไง
หยังอีก
หำเจ้าแป๊บ
บ่แม่นหำอีปอบมึง
หยัง
หางศีลกู ยันรถบ่แม่นยันกู
ยันรถ
เออ โอ้ยมึงก็เรียนจังซี่แหล้วพอยังเดี๋ยวว่าอยู่นั่น
เออ
เรียน
กอดกูปั่นเสี้ยวไว้อีห่าง
เพิ่นว่าให้เรียนบ่ขันเรียนบ่หยังมีแต่จมมีแต่ด่า
เออ
เบิกเงินยากคือหมอ
กระดอกกระเดี่ยคักซะแนวใดก็ได้ที่มันวิ่ง ทุจ้า โอ้ อันว่างานฟรีใครจะมาถอดประตูเฮี้ยนมาพร้อม อ่ะขอเสียงหน่อยค่ะ ปาดมาหลายเป็นพิเศษ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อขอบคุณการต้อนรับเด้อ ดีคักดีเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเอิญจ้องมาถ้าเอิญใช้สงกรานต์เนี่ยค่ะ ทุกกระเทยน้ำเข้าไปหมดนั่นตัวนี้ ผู้ตายตายนึกว่าใครที่แท้กระเทยครูนี่เอง มองหน้ามองตาว่าสันป้าเลี้ยงกันสวยรวย ที่แรกน้ำปลาไหลกับใจดีใจว่อนอยู่เพิ่นเลยมาส่อมให้สันนี่พอไปเขาแล้วตุ๊ดซื้อประตูเปิดเองแหม ห้องโยมมีดอกบางซีห้องนอกนั้นห้องพระล็อกกุญแจมืดเลย แต่ว่าเพิ่นก็ดีอยู่ดอกว่าเพิ่นมาไขให้อยู่ มึงหนาความแม่มึงจี ปัดโธร้อยหน้าร้อยตาเสือกูบอกความไหนน่ะกระดอกกระเดียคักซะกูบอกว่าจะจัดไงสะเพินจัดงานจัดไงหาแม่บางทีมันยากคนน่ะยินบอก แจกการว่าสัตว์แจกก็ยังจากของหนาไงใจโตก็จะมึงเป็นคนใหญ่คนโตนี่เนาะแจกหาแม่ไม่ใช่ละ700 800ใบพุ่นแจกไม่น้อยกับพ่อก็แจกการนั่นน่ะจุ่มมางานว่าสัตว์กินบ่อิ่มเมื่อบานเบาพื้นห้องพร้อม เกินไปใส่ซ่องซาบาทหอจะมารถยางหัวแม่ กระดอกกระเดียอีหลีแน่น่ะด้วยคำว่าสแกมึงกูบอกว่าจะเซิร์นมันมาหมอกาแแต่มันหาแม่มันหยังมันบอกคืนคนกับอยู่ในก้อนยังบอกตะหอหอพอหอแม่แม่กระดอกกระเดียเถอะมันมาสวยแต่เหิงมันจะมาหอกันมันเถอะปัญญาไปเฮียนมันน่ะนะเพ่งกับจะหอทำไมมันน่ะมันจงไปหอดูพอมันสติกูใส่สมีมันยากกันทีเอาว่ากูว่านี่ความมีมาเถียงกูแท้ขึ้นเสียงสักกูตีขึ้นเสียงสักกูกูเป็นเมียแล้วกูจะบอกว่าก่อนช้างเท้าหน้ากูเป็นช้างเท้าหน้าเอาสกัดขึ้นเสียงสักกูซอยแม่หัวสีขาหัวจะตาย
ฮะ อีห่ากินหัวมึงเอ้ย กูบ่ทันเว่าจะคำอยู่ว่าผู้เดียวแวะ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  เชิดกูกับเชิดพอเชิดแม่กูตัว
จ้า
มันหนักหัวพอหัวแม่มึงสิ ปานนั้นไม่จัดงานจัดงาน ตื่นจะตี 2วันนี้พอมึงเอ้ยผู้กลัวไปห้ามหาเสริมสวยอ่ะ
เอาบ้าเสริมสวยก็สิงามปานนี้ติเนาะเทา
ชื่อให้กูใส่แน่ท้องวัฏาได้M150แจก
ป้าดอันอยู่ข้อเอ็มร้อยแจกที่นั่น
แมน
ทวงยักษ์ฝาไม่ได้เสียง่ายแท้
ต้องหาฝาเท่านั้น
ป้าดทั้งทีละเขาว่าคนโซ่ บ้านกูเบิ้ลสอยท้องได้รุ่นนี่
เพื่อนหยัง
โซ่ข้องหมา
มึงอย่าเด้อมึงอย่าเรียกกระเทยกูขึ้นเด้อกูดิ จักบาทนี้
อ้าวงานลูกเฮาใจเย็นๆนะเท้าคันเห็นคนมาหลายห้องสักกูแวกแวกคันว่ามีคนน่ะนะบ่เถียงกูพ่อครอบกูจะบืนพี่เบือไปดีสักแน่ ไปนั่งอยู่พุ่น
ครับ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 
เถียงหาแม่ดิเถียงเมียเย็ดแม่มันนี่
จะเอา
ห่วย
ใครอ่ะ กระเทยครูวันนั้นน่ะเหรอ สวัสดีค่ะ ที่เก่าที่ประจำเลยอ่ะ บ่มีสัญญาณเน็ต บ้านนี้อ่ะบ้านนี้เพิ่นใส่เครือข่ายอย่างอ่ะ
ทู่หมู ไม่แห้งแค่
ใจสิขาดเล่นเน็ตบ่ได้
โอ้ย
ผู้บ่าวบวช บวชกับบ่บอกว่าจิตพอมือรอเฮาไปสีอยู่ข้างน้อง ทั้งสีกันทั้งปีง โจ้
เจ๊ ใครล่ะ
ปานีโม
ไป ไปไม่โม่ของไหนแม่เจ้าภาพเจ้านั่น
เจ้าภาพค่ะ
แม่พี่เติ้ลเหรอคะ
เออ
สวัสดีค่ะ
กองไว้ตรงนั้นแหละ
แม่พี่เติ้ลทำไมหน้าเหมือนเพมเพิร์ดอิ่มเยี่ยวจังเลยอ่ะ
ว่า
แต่งหน้ากับผู้งานมาสิตะเนาะ
หนูแฟนพี่เติ้ลค่ะ
โอ้ลูกไผ่ห้องเทา
ลูกไผ่จะได้มันคือขนมถังแตกขายอยู่หน้าบ้านเถอะ
ย่า
อะไรคะ
บวชก็ไม่ยอมส่งเขา
ย่าไม่มีเวลาหันเดียเนาะ ยังแค่ยังละบะเนี่ย
หนูก็เลยมาปองผมพี่เติ้ลไม่ทันเลย
ฮะพี่เติ้ลพ่อมึงทีกูพ่อพี่เติ้ล
ปูลูกปู
ปู
ปูละคะ เทหัวทำไม
ไม่ได้แถกูลงเอา
เมื่อก่อนที่ว่าก็ลูกไผ่ยักษ์มาพี่
เออ
มางานบวชอะไรทำไมแต่งตัวอย่างนี้ลูกไม่ใช่เขาพูดพื้นแม่แล้วเหรอ
มางานบวชก็ต้องใส่ชุดขาวไงคะ
โอ้ยอย่าว่าชุดขาวต่อขาวแต่สีที่ซื้อพี่น้องยุคพุ่นก็เรื่องเห็นอีโมโจอีโมโจนี่
ไหนย่าจะมองเห็นได้ยังไงคะย่าคุ้มเข่าเลยนะคะ
คุ้มเข่า เออ
เรียกใคร
มงคล มงคลเปิดประตูไอ้เปียกหน่อย มงคล มงคลเปิดประตูให้ มงคล นี่ไงมง
ย่าจับจริงอ่ะ
ไม่จับจริงคน
เอ๊ คนมาเป็นพันเป็นหมื่นมาหาจับของลูกของเต้า วัวลูกจากอายเนี่ยแม่
ความในภู
ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ไว้
อะไร
ย่า
อะไรคะ
ย่า ปู่บายหีหนู
ว่า มาบ่ายของมันแมงที่คนหมดหลงบอกไหลไม่อยากไม่อยากขายจักเม็ด
ย่า ปู่นิสัยไม่ดีเลยย่า
จ้า
ย่า ย่าต้องจัดการให้หนูนะ
จ้า
ย่า
ตายแล้วเมียกู ลุกขึ้นไหม
ย่า ย่า
ช่วยดึง ช่วยดึงช่วย
ย่า อ๊บ
เดี๋ยว
อ๋อ หลวงปู่ ส่วนเต็มเท่าไหร่บูล้มผ่านมาตึบเลยอ่ะ
ย่า ย่าก็บวชเหรอคะ
บวชอยู่ใส่บ่ได้บวช
ผมย่า
ฮะ
ผม
อ่ะผมก็มากับย่าสิ
ไม่มีเลย
ไม่มีปู่หรือเปล่าไม่มีผม
จับดู
สาธุเด้อองค์พระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์ผมลูกเสีย
ว้าย ข้างหลังนั่น
ว่าอยู่ข้างหลังนี่ไง
ฮะ
อุ๊ย
กินเถอะ อะไร
มึงใช่ไหม
มึงอะไรอีก
ที่กำลังออกข่าวน่ะ
ออกข่าวอีหยัง
โกหกพระเอกมารับขึ้นไปสไลด์คอบนกูด
เอ้า
มึงมาจากอุดรธานีใช่ไหม
บ่แม่น
อีกองค์หนึ่งไปไหน คุณจะเซ็กหมูพาใช่ไหม นั่นใช่ไหมอีกองค์หนึ่ง
ว้าย
เมียมึงตีเจ้าภาพกูใส่ชุดสีคือเพิ่นซื่อๆ
ย่าก็เหมือนพระกระเทยเนาะ
เสริมสวยให้ย่าดีๆหน่อย
มันยังไม่หมดเหรอที่นอนเหรอย่า
ยัง ย่าไปสอยแล้วได้แต่มาม่า เคี้ยวจนตด หนึ่งมาม่าทั้งวันเลยวันนี้ สวยไหม
สวย
นั่งลงย่าหาเหาให้เร็วๆ
ไม่ไงเจ้าหอไป
เดี๋ยวพ่อดีตั้งไหนว่าจะเป็นการเป็นงานของคุณแก่หรอกฉันเนี่ยฉันเที่ยวบัด
เอาแม่หวัดดีครับจะมาเบือง
พ่อได้นี่นะลูกหล่ะว้ายเขาอ้อมกัดหัวมึงบ่เศร้า
ว้าย
ผมลงก็สุดเสียนใส่สุดนี่ก็อยู่มึงจะใส่สุดเหลียงคือมือเศร้าเด้อ กูเสียหน้าว่า หมาผู้ใดมาใหญ่มัดแต่กันอยู่ดีบัน เอามาคือสินไหมกูให้แท้ กูเมียนอีหลีสวัสดีลูกไผ่ปากประแดก
กองมันนั่นแหละอีงาปากมา
อาป้าเจ้าบอกกับยาบอกว่าแสบแมวก็โดนเดี๋ยวที่ฮานอยู่เนี่ย
อาที่ว่ายังก็ดีแต่กูไม่ได้เชิญมึงมาแต่กูจะบอกไปก่อน
เอามึงบอกแบบนี้มึงจะรอดออกไปหาหันคามาชาติตะวันออกไปก่อน
เฮียนกูนะอย่ามาเก่งใส่กูนะ
เอาปฏิโทกูแล้วอดแล้วกันคนคือกันสมากันเถอะ กูจะว่าตัวสั้นกูยังมันละเยียขาจะมาท่าดาบ
เอาเลยไม่ไง
แล้วลูกไผ่ช่วยๆกูอยากคุยน้ำลายผม
ตีมันเลย
มึงจะต้องปีตีนเดี๋ยวมาวิ่งเหมือนมึงลงเด็ก
เอาเลย
อีหาของแตงนี่กระไรว่ามีหามแมวล้านอ่ะ
เอาบอกเป็นก้าวคักแท้ว่ามันเมียจะมาสอน
มันตัว
หนีไปหาคนฟังตารางอย่างนี้ผุดไป
หอนแมวจะบ่มันเปรียบเนี่ย
ปิดแม่แต่ก็เบิ่นหมา ติดกิบอย่างดีบ่เบิ่งหน้าแต่ของอีภาค
ดูถูกแล้วเราตัดผมไม่เด้อ บ้านเขาว่ากระโดดมาดีเขาขากันได้ไหมไง
ไม่ละฮะ
เจ้ากล้าตีกับเราบ่
มันมาแม่กูตัวภาษาดอกไผ่เพื่อนกูแตงมันตัว
เอาเลยหาเลย
เจ้ากล้าตีกับแม่ไงค่ะว่าพ่อลุง
นะ พอลุงยังไง
ยิ่ง
ยิ่งมานี่
ป้า
พอลุงพี่
เขาที่ตีกันที่นี่เขาเป็นกรรมการให้เขาที่กินเส้นกลางเส้นกลางเส้นกลาง
ฮะ เข้าใจ
ผู้ใดเรียกเส้นกลางผู้นั้นเก่ง
กูจะมาอะไรมามึงมาเลย
โอ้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  โอ้
อยู่ กูตี
โอ้
ไม่ แต่กูบ่เก่งกูบ่กล้ามาสีทางสัตว์ตึกแล้วกูจะบอกไปก่อน
แม่ เป็นยังไงแม่ เป็นตะได้แจกข้าว ไป
ก็เศร้าจ้ะ แกเข้าแม่มึงจีกูมาซะตายอ่ะ
แม่จ๋า
ตลกซื่อๆ
โอ้
โอ้
ย
ย
เขาเหยียบคักแท้
ลำปัวไผนี่
หนาไฟ <laughs> ย่าเท้า
เออ
ตายแล้วเจ็บไหมคะ
เจ็บหลาเอาแม่ลุงได้ลูก
อ่ะไม่เดี๋ยวไม่ใช่เมียกูเหม็น
เอา โอ้ย
โอ้ยเสียงหยังเซลเซลอยู่นี่เสียงหมากัดกันติดเนี่ยเสีย
แสบเป็นลูกพ่อ
อ้าว อยู่ทั้งเฮียนงานจังไหนจังมาผูกหมูไว้จังซี่บัดนี้แม่
ต่อปาก หมูที่ไหน
อะไรอ่ะ
จักรจันทร์
จักรจันทร์ทำไมตัวใหญ่จังเลยนะ
โอ้ย
อยากเห็นจังเลยมันก่อต้นไม้ต้นไหน
จักรจันทร์เสียงเพราะที่สุด น่ารักมาก เบื้องไปเบื้องหน้าก็เป็นตะขาอยู่แต่ละ
ดักดอก
โอ้ย ไอ้บัตรได้มาโอ้ยถุงได้แตกดูยิบกรอบ
ไม่เสร็จ
เอาเท่านี้ก็พ่อได้นี่
ก็เลยนะกูนะอายุบ่เกี่ยวได้ใส่สายเดียวกูนำมาได้กู
ใช้ไงอยู่โอ้
ไป
เอ้าไม่อยากสักข้างนี่นี่หมาตีนี่เฮ้ยเสีย
ตายตาย ตายตาย
ยันก็ยันให้ยันขาดแม่ข่อยนั่นน่ะ
ผู้เฒ่าติ
เออ
คนแก่ค่ะ
โอ้ยก็บ่เอาเล่าลุกขึ้นเนาะ
มาเสียวลูกยุเจ้าออกมาก่อน
วันนี้เมียไม่มากิ้งไกลมากเลยอ่ะ ทุกวันเมียมากิ้งไม่ออกขนาดนี้
เดี๋ยว เดี๋ยว
ฉายา ยายหาสองที
เอานานๆทีก็เม็ดเล่สิ มาเอาเงินหมดทุกคน
มาทุกคนนะครับ
ผู้ลมก็ได้อยู่ดิเนาะ
บอ ผู้ล่มแม่มันติ นอนคือเก่า
ขอบคุณค่ะ
ลูกเพชรอย่างตามบท
โอ้เห็ดบาป
ได้แล้วลูกออกตัวใหญ่ๆนะ ขอบคุณค่ะ
ตายกูก็ไปดอกเรียกเงินเนี่ย ก็พลาดดอกช้าจูงหมดรถกูยังมากเดี๋ยวชิบหาย
เบิกไม่ได้เหรอ
ฮะ
เบิกยังไม่ได้เหรอ
ติดลบ
อ้าวเข้าที่ระวัง3 4ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้
โทษค่ะหนูเดาเกิน
เดี๋ยวมาอีกแล้วโอ้เราขายของหา
แต่เลยตลกมากมือนี่แล้วในหัว
อาเตรียมตัว5 4 3 2
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เขาบดผู้ปลอบ
ครับผม
เฮ็ดแน่พ่อใหญ่นี่เหม็นเหม็นอันเนี้ยเฮ็ดจังได
เอามุเจ้ามายืนเบิ้งซื่อๆบ่เอาเล่าลุกขึ้นแล้วนี่
ว่าจะเอาขึ้นอยู่เจ้ามาก่อน
ยายลุกขึ้นไปเสียวลุกเอ้ย
เอาเป็นอย่างคือปิดหลังปุ๊บมานึง
เอาสู่ฟังร้านเหม็นยังวะ
ยายนี่จังไดจังมาคุยแท้
แกไม่ชอบอาบน้ำค่ะ
นี่
อาบล่าสุดตั้งแต่7 ตุลา
เมื่อเปิดวง
ค่ะ
โอ้ยฝนตกห้ำแล้วดอกนั่นน่ะ ให้อยู่กับผมมานั่งอยู่นี่
เอาอะไรคะ
อ้าวก็สเปรย์น้ำหอมดับกลิ่นอันนี้เนาะ
อ๋อ
อายายอ้าปากจนคนจับกินให้
อ๋อ
นะเจ็บตัวนะ
กูอยากอายคนอยู่ได้ชัว
เด้อยังที่แค่เนี้ยฉีดปุ๊บหายปั๊บเลย
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
สเปรย์น้ำหอมดับกลิ่นตาผีเพจ
อ่า
ใช้แล้วดี
อ่า
ฉีดเพียงหนึ่งที
จ้า
ดับกลิ่นได้มัดมือพอดีนี่
ฉีดให้หน่อย
ได้เลยว้า
โอ้โห บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ว่าแมน
อะไร
เขาพนมรุ้ง
ขึ้นไปไหม
คือโหแข้งแท้ เป็นแต่มีงูหาอย่าไปใกล้เด้อ
น่ากลัว
กลัวงูเหรอ ถ้ามีงูไม่ต้องกลัว
ไม่ยัง
ถ้ามีงูแล้วเผาแม่งเลย
จะบ้าเหรอ
อะไร
หีนะไม่ใช่อ้อยตอสอง
ไม่อาย
อะไร
มันอยู่ข้างนี้เกินไปอ่ะข้างนี้มันน้อยไม่เสมอกัน
ทางนี้กลางไป ฮะ เนี่ยเขากระโดงก็ได้ มันอยู่ข้างนี้น้อยเกินไปใช่ไหม ถ้าข้างนี้มันน้อยเราก็ดึงขึ้นมา
นี่เอาตรงนี้ทำไมบาง
เดี๋ยว
จ้า
คือมาเล่นน้ำบอ ไม่ไงนี่เป็นตาเว้าพื้นคนเก่งเนาะ
นะ
เสียงแสบหูมากเลยไม่มีสมาธิเล่นเลยอ่ะ ไม่ต้องพูด เป็นตาดาผัวเก่งเนาะ
นี่ซ้ำบะโบ
ผมก็บอกเป็นแต่มีหายหรือบางนาเลียวะสัน คนบ่หนึ่งเอิ้นหนาว่าเยี่ยอีก
เอาชีดชีดชีด
ฉีดแล้ว
จีแล้วเร็วอย่างไรอย่างไรไม่ใหญ่ อ๋ออ๋อ หวานไม่อยากโดน
ว้าว โอ้ยโอ้ยตาย โอ้ยกูนึกว่ารถบังคับ
เห็นบ่ ไปบ่
อีนี่ ทำไมวันนี้ตาอยู่ต่ำจัง โอ้โหหน้าประทับหีแล้วนี่ หันมาทางโน้นสิ
เอาหน้ากูขึ้นมา
ยืมผ้าหน่อย
ไม่มี
อย่าเท่า ยืมผ้าหน่อย
เป็นหวัดอยู่ตีฝนก็บ่ตกบ่เป็นหวัด
เช็ดออกลูกเช็ดออกเช็ดมันจะได้สะอาดไง
ไป
อ่ะขึ้น
ตายแล้วแม่กู
หามึงเอ้ยทั้งเจ็บทั้งเหม็นบ่กูบัด ตายช่วงแนวแนวนี่
เอ้าว่ามันกุยย่างเดียวไปได้แท้ย่างนี่แล้วกินดิบตลอดเลยแต่นี่
เอาคือวางสั่นพอ
ก็ว่าจังสันจังได้นี่แล้วกินกระตือกแล้วออกเลย
ไป
โอ้ยจะถึงจะถึงก็มันฉีกกระเจือ
วัดว่าแม่ฉีกขาดเติม
ยังชนะ
หมดลูกกู
โดนจริงด้วยอ่ะ
มาหัวขวนเอากับแก้มเหรอ
หา
หยอกกันอยู่นั่นละมาถอดแล้วเรียกซุ้มของเงาโทรมานั่งแล้ว
เอามาทำเห็นหยัง
เอาเขาถ่ายเฮียอยู่วัดผุนไปแล้วเร็วมามา
ไปไป
เอาไปแล้วลูก
พี่น้องเอ๋ย คำโบราณ